มหาวิทยาลัยเกาหลีใต้ใช้บัตรนักศึกษาบน Blockchain สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผมเจอกันแบบนี้ทุกวันฮะแปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยฮะรายงานจาก Adelaide South Australia ครับผมต้อนรับทุกคนครับติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency นะผ่านทาง Cryptotalk ครับรวมถึงน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาวงการนี้ด้วยนะฮะวันนี้มีข่าวคราวเกี่ยวกับเกาหลีใต้มาฝากกันฮะในแวดวงของ Blockchain นะฮะทางเอเชียบ้านเรานั่นเองนะครับผมมหาวิทยาลัยเกาหลีใต้ครับเตรียมเปลี่ยนมาใช้บัตรนักศึกษาผ่าน Mobile ไอ ดี ครับที่ขับเคลื่อนด้วย Blockchain นั่นเองครับก็เกาหลีใต้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้นำเลยนะในเรื่องระบบบ Blockchain แล้วก็ Cryptocurrency ด้วยนะฮะมหาวิทยาลัยจอนนัมนะฮะถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะจอนนัม State University ฮะได้กลายเป็นสถาบันทางการศึกษาล่าสุดในประเทศครับที่เปิดตัว Student ไอ ดี ผ่านโทรศัพท์มือถือครับซึ่งขับเคลื่อนภายใต้เทคโนโลยี Blockchain นะครับโดยบัตรนักศึกษาบัตรประจำตัวนักศึกษาเหล่านี้เนี่ยนะฮะจะใช้การระบุตัวตนแบบกระจายอำนาจครับหรือว่า ดี ไอ ดี ฮะซึ่งเป็นโซลูชันด้าน ไอ ที แบบเดียวกันกับที่ตำรวจของประเทศเนี่ยใช้ในการออกแบบใบขับขี่ดิจิทัลในปัจจุบันนะครับก็มหาวิทยาลัยฮะระบุว่าจะใช้โซลูชัน ดี ไอ ดี เนี่ยที่จัดทำโดย Komin Information System นะครับซึ่งเป็นสตาร์ทอัพด้าน Blockchain นะฮะที่สำนักงานใหญ่อยู่ในกวางจูฮะเมืองใกล้เคียงครับในจังหวัดชอนชอนลาใต้นะฮะโดยโคมินจะทำงานร่วมกับสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรม ไอ ที แห่งชาติครับหลังเป็นหน่วยงานของรัฐที่ทำงานในโครงการรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมที่ใช้งานเทคโนโลยี ดี ไอ ดี ครับมหาวิทยาลัยกล่าวเพิ่มเติมว่าเป็นครั้งแรกในภูมิภาคโฮนัมครับของเกาหลีใต้ที่นำโซลูชัน ดี ไอ ดี มาใช้แทนบัตรประจำตัวพลาสติกครับทั้งนี้เนี่ยจอนนัม State University ครับอธิบายว่า Mobile ไอ ดี จะช่วยปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของนักศึกษาครับแล้วก็นอกจากนี้ฮะยังกล่าวว่าพวกเขาเนี่ยจะช่วยให้มหาวิทยาลัยเนี่ยให้บริการด้านการบริหารการศึกษาได้สะดวกยิ่งขึ้นครับเทคโนโลยี Blockchain จะช่วยในการป้องกันการปลอมแปลงข้อมูลส่วนบุคคลและสามารถป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลได้ดียิ่งขึ้นครับก็นักศึกษาจะใช้รหัส คิว อาร์ บนแอปบนแอปนี้นะฮะเพื่อลงชื่อเข้าใช้ในสถานที่ต่างๆครับรอบวิทยาเขตนะการทำเช่นนี้จะช่วยให้พวกเขาเนี่ยพิสูจน์ตัวตนได้ที่ห้องสมุดร้านค้าห้องบรรยายและก็ห้องสอบครับมหาวิทยาลัยก็เสริมว่ากำลังวางแผนที่จะแนะนำโครงสร้างพื้นฐานที่เข้ากันได้มากขึ้นในวิทยาเขตหลังจากการเปิดตัวนะครับก็ Decentralized ไอ ดี ครับที่ขับเคลื่อนด้วย Blockchain ไอ ดี เนี่ยได้เข้าสู่ภาคส่วนต่างๆในเกาหลีใต้ครับตั้งแต่เริ่มปรากฏตัวครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบ ครับเริ่มจากกองทัพเนี่ยใช้ประโยชน์จากโซลูชันที่ขับเคลื่อนด้วย Blockchain ซึ่งช่วยให้ทหารนะฮะสามารถประมวลผลข้อมูลทางชีวประวัติโดยไม่จำเป็นต้องใช้ใบรับรองกระดาษหรือว่าบัตรพลาสติกครับอะไรก็ตามนอกจากนี้ฮะธนาคารก็ยังผลักดันให้เลิกใช้การตรวจสอบชีวประวัติผ่านบัตรพลาสติกที่สาขาครับ ก็เมื่อช่วงเดือนที่แล้วฮะ วูริแบงค์ครับหนึ่งในธนาคารพาณิชย์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศนะเกาหลีนั่นเองนะก็กล่าวว่าจะเริ่มส่งเสริมการออกและก็ใช้ใบขับขี่ผ่าน Mobile ไอ ดี ให้กับประชาชนด้วยครับโอ้ก็เขาไปไกลแล้วนะเขาเริ่มใช้ระบบบล็อกเชน นะในการยืนยันตัวตนฮะไม่ใช้บัตรพลาสติกไม่ใช้กระดาษครับ ก็ประเทศไทย ประกาศว่าจะเลิกใช้แต่ก็ยังเห็นใช้อยู่นะฮะก็ไม่ไม่รู้ยังไงเหมือนกันแต่ว่าเกาหลีใต้เขา ปรับเปลี่ยนกันเยอะพอสมควรแล้วนะก็ถือเป็นตัวอย่างที่ดีฮะในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของผู้คนนะครับผมก็หวังว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวอัปเดตที่ดีสำหรับคุณนะครับยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะฮะแล้วก็สามารถที่จะ support ที่นี้เป็นทางการได้โดยการกดปุ่มจอยฮะเป็น member pay รายเดือนจะเป็นแบบว่าแฟน big fan หรือว่า super exclusive fan ก็เลือกเอาตามความพอใจเลยนะครับหรือจะโอนเป็น ยู เอส ดี ที บี ยู เอส ดี ก็เลื่อนไปใต้คลิปนี้ครับ Copy Wallet Address แล้วก็โอนได้เลยนะครับ สามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่องนี้ได้ด้วยการกด Subscribe และกดกระดิ่งครับกดแค่ครั้งเดียวพอรับรองว่าไม่พลาดทุกคลิปทุกคอนเทนต์อย่างแน่นอนฮะใครเคยกดไลค์จะกดซ้ำใครไม่เคยกดกดได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ